หมึกผัดผงกะหรี่ราดข้าวหมึกคั่วพริกเกลือราดข้าว
อืม
กุ้งคั่วพริกเกลือ
จ้ะ
ราดข้าว เป็นเมนูที่อยู่ในร้านอาหารที่เป็นจานใหญ่อะค่ะ
อืมอืม
แต่เราเอามาทำเป็นราดข้าว 60 80 100 120 แล้วแต่วัตถุดิบ เพราะถ้าเป็นตามสั่งทั่วไปที่ไหนก็มีไม่ต้องไปถึงร้านเราก็ได้
เออ ได้ตรงปกไหม
ทุกจานเลยค่ะ เหมือนกันทุกจาน เยอะมากเลยค่ะพี่
ให้เยอะมากอืม
ลูกค้าสั่งข้าวเปล่าเพิ่ม
เออ
บางคนเหลือแค่น้ำแกงส้มอะเหลือแค่น้ำอะพี่ครึ่งถ้วยขอใส่ถุงกลับบ้าน
เออ ค่ะ
ตัวคั่วพริกเกลือกุ้งหมดแล้วเหลือแต่ตัวพริกเกลือ ขอใส่ถุงกลับบ้าน
อืม อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl นี่พี่ก้อยและนี่ก็ไอเดียนะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนแล้วคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะวันนี้แม่จะพาไอเดียกับทุกคนนะมาอยู่ที่แม่กลอง Amphawa สมุทรสงครามนะคะแล้วก็ร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้นะคะเขาจะอยู่ในซอยวัดบางจะเกร็ง
แล้วเรามากินอะไรกันเหรอคะวันนี้
ใช่วันนี้แม่จะพาไอเดียมากินเมนูสุดฮิตอ่ะเป็นคอนเทนต์ที่ทำเมื่อไหร่คนก็ดูเยอะทุกทีมันจะมีอยู่2 คอนเทนต์น่ะ
โห ต้องเป็นข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ต้องเดาเลยบอกได้เลยว่าคืออาหารตามสั่งกับเมนูซีฟู้ด
อ๋อ
แต่วันนี้จะเอา2เมนูนี้มารวมกันไว้ในร้านเดียวกัน
เฮ้ยโอ้ยเราไม่เลือกสักอย่างเลยเหรอ
เออ ไม่เลือกสักอย่างเลยร้านเนี่ยเขาทำได้
แต่ก่อนจะไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ก้อยแล้วก็ไอเดียคนละ1ไลค์ค่ะ แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ
ค่ะถ้าทำครบหมดแล้วเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลยนะคะไปคุยกับเขาด้วยกันเลยค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ค่ะ นาฏค่ะ
น้องนาฏร้านน้องนาฏชื่ออะไรคะ
ชื่อร้านภุมรินทร์กระเพาะปลาปรุงสดค่ะ
แล้วเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิดประมาณ9โมง9โมงครึ่งค่ะ ปิดประมาณ2ทุ่ม
9 โมงถึง2 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วนาฏมีวันหยุดไหมคะ
ตอนนี้หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นะคะทำไมถึงชื่อร้านภุมรินทร์คะเป็นชื่อใคร
ภุมรินทร์มาจากชื่อวัดค่ะ เมื่อก่อนตั้งอยู่ตรงกำแพงวัดภุมรินทร์แต่ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าตรงนู้นน่ะมันอยู่ข้างกำแพงวัดแล้วที่จอดรถลำบากก็เลยต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้
พี่ก้อยเห็นชื่อร้านกระเพาะปลาจะขายแต่กระเพาะปลาอย่างเดียวเหรอคะ
ไม่ค่ะ มีอาหารอื่นด้วย มีอาหารแบบอาหารตามสั่งที่เป็นอาหารทะเล พวกซีฟู้ดค่ะ เป็นอาหารทะเลราดข้าว
ค่ะ
เป็นกับข้าว
ยกตัวอย่างเมนูตามสั่งให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็จะเป็นพวกอย่างกุ้งคั่วพริกเกลือ
จ้ะ
ราดข้าว หมึกผัดผงกะหรี่ราดข้าว หมึกคั่วพริกเกลือราดข้าว
อืม
เป็นเมนูที่อยู่ในร้านอาหารที่เป็นจานใหญ่อะค่ะ
อืม อืมอืม
แต่เราเอามาทำเป็นราดข้าว
แล้วอย่างกระเพาะปลาปรุงสดเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ กระเพาะปลาปรุงสด หมายความว่าเราปรุงชามต่อชาม 1 หม้อก็
อืม
1 ชามทุกครั้ง ลูกค้าจะสั่ง
อืม
10 ถุง เราก็ทำ 10 หม้อ
มันแตกต่างจากที่เขาทำเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วตักขายยังไง
มันจะอร่อยกว่ามันจะอร่อยกว่าค่ะพี่ด้วยตัวแป้งด้วยอะไรมันก็จะ
อร่อยกว่ายังไงอะคะ ค่ะ
ข้นกว่า แป้งมันจะไม่คืนตัว
อืม ก็จริงๆเนาะอะไรที่มันปรุงสดใหม่ทุกครั้งอะ
ใช่
มันจะอร่อยกว่าจริงๆเนาะเออค่ะ
ลูกค้าชอบด้วยค่ะ แล้วลูกค้าก็ได้กินร้อนๆทุกชาม
ค่ะ แล้วอย่างกระเพาะปลานี่ขายยังไงคะ
ตอนนี้ทำเป็นราคาเดียวค่ะ ชามละ 50 บาท
50 บาท
ที่เป็นชามแบบชามก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เราก็จะมีเป็นแบบที่ลูกค้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วลูกค้าเริ่มขอแบบว่าขอทำเป็นชามใหญ่
อืม
ก็จะเป็น1ชามใหญ่เลยกินได้ประมาณ6-7คน200บาท
แล้วอาหารตามสั่งราคายังไงคะ
เริ่มต้นที่60บาทค่ะเป็นผัดกะเพราราดข้าวทั่วไป
จ้ะ อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเมนูของทะเลก็จะแล้วแต่60 80 100 120แล้วแต่วัตถุดิบ
อ๋อก็
แล้วแต่เมนูที่เอามาทำเป็นอะไร
ค่ะก็คือไปจนสูงสุดก็คือ120
ประมาณ120
แล้ววัตถุดิบอะไรที่มันสูงสุดอะคะราคา
วัตถุดิบอะไรที่สูงสุดถ้าณตอนนี้น่าจะเป็นตัวไข่ปลาริวกิว
อ๋อไม่ใช่ปูเหรอ
ปูไม่ค่ะเป็นก้ามปูใบจะราคาก็ไม่ได้แรงมากเพราะที่นี่มันอยู่ใกล้แหล่งเลย
ค่ะ อ๋อ วัตถุดิบอะจริงๆอะที่มาแล้วมีทุกวันเนี่ยคือมีอะไรบ้าง
มีกุ้งมีหมึกมีปูมีกั้งมีหอยแล้วส่วนปลาจะมีตามที่ว่าวันนี้เราได้อะไรมาจะเป็นเมนูพิเศษ
ค่ะ ค่ะกุ้งนี่เป็นกุ้งอะไรคะ
กุ้งแชบ๊วยค่ะ
กุ้งแชบ๊วย
แล้วก็กุ้งทะเลสลับกัน
อ๋อแล้วปูล่ะคะ
ที่หลักๆของร้านนี้คือจะเป็นปูใบใช้ก้ามปูใบ
อืม แล้วอย่างปลามีปลาอะไรบ้างคะ
ปลาหลักๆของเราจะเป็นปลากระพงเนื้อปลาเก๋า
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่จะเป็นเพิ่มเติมเข้ามาทุกๆวันนะก็จะเป็นพวกปลาลิ้นหมาปลาเห็ดโคนอย่างวันนี้ที่มีเข้ามาด้วยก็จะเป็นนึกไม่ออกแล้วเนี่ยปลากระบอกมีปลากระบอกด้วย
อืม ปลากระบอก อา ค่ะแล้วอย่างหอยอะคะหนูมีหอยอะไรบ้าง
หอยหลักๆที่มีทุกวันคือหอยหลอดหอยลายหอยแมลงภู่หอยเชลล์จะมีเป็นบางวัน
เออ อ๋อพี่ก้อยเห็นในออนไลน์อะตาม TikTok ตามอะไรอย่างเงี้ยแหละคือได้ตรงปกไหม
ทุกจานเลยค่ะเหมือนกันทุกจาน
ค่ะ แล้วตั้งแต่น้องนาฏขายมาตั้งแต่วัดภุมรินทร์นะคะใช่ไหมที่แรกเลยใช่ไหมจนมาถึงตรงนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ใช่ใช่ค่ะ 10 ปีแล้วค่ะ
10ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วเมื่อก่อนขายอย่างงี้มานานแล้วเหรอคะ
พี่สาวกับหลานชายขายอยู่ก่อนขายอยู่ประมาณ6-7ปี
อ๋อ เป็นเมนูอย่างงี้เลย
เป็นเมนูมีแค่กระเพาะปลากับข้าวหมูอบน้ำผึ้ง
อืม
แล้วพอดีพี่สาวเสียไปตอนช่วงโควิดก็เลยกลับมาอยู่แม่กลองแล้วก็เลยมาทำร้านต่อก็เลยมาเพิ่มเมนูอาหาร
ค่ะ ตามสั่ง
ตอนแรกที่เริ่มจะขายข้าวเพิ่มก็คิดว่าเราจะขายแบบไหนดีนะเพราะถ้าเป็นตามสั่งทั่วไปที่ไหนก็มีไม่ต้องไปถึงร้านเราก็ได้แล้วตัวเองมานั่งคิดอีกทีหนึ่งเราชอบกินแบบนี้
เออ เออ อืมชอบกินซีฟูด
เรา ใช่เราชอบกินแบบนี้แล้วที่บ้านทำกับข้าวรสนี้ชอบกินกันแบบนี้ก็อะไรที่เรากินยังไงเราก็ทำขายแบบนั้นทั้งเรื่องคุณภาพทั้งเรื่องรสชาติทั้งเรื่องอะไรทุกอย่าง
เออ อืม เออ
ทำแบบที่เรากินเลย
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขามากินเราเนี่ยเขามักจะพูดถึงเราว่ายังไงคะ
เยอะเกิน
อืม อ๋อเหรอ
กินไม่ไหวกินไม่หมดห่อกลับบ้าน
ค่ะ ปริมาณใช่ไหมพี่ก้อยกำลังจะถามเลยว่าจานหนึ่งเนี่ยอิ่มไหมต้องเบิ้ลไหม
ใช่ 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 เยอะมากเลยค่ะพี่
ให้เยอะมากอืม
ลูกค้าสั่งข้าวเปล่าเพิ่ม
เออ
บางคนเหลือแค่น้ำแกงส้มอะเหลือแค่น้ำอะพี่ครึ่งถ้วยขอใส่ถุงกลับบ้าน
เออ ค่ะ เออ
ตัวคั่วพริกเกลือกุ้งหมดแล้วเหลือแต่ตัวพริกเกลือ
อืม
ขอใส่ถุงกลับบ้าน
อืม โอเคมาครบหมดแล้วนะคะโอ้โฮน่ากินทุกอย่างเลยนะไอเดียนะ
จริง
แล้วที่สำคัญคือโต๊ะเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับที่เขาปรุงอะกลิ่นน่ะมันจะหอมตลอดเวลาเลยท้องร้องใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหความจริงหิวตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เสียงครืดๆเลยอะค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่ก้อยกับไอเดียสั่งอะไรบ้างนะคะของน้องไอเดียกินอะไรคะ
กั้งค่ะ
ของไอเดียจะเป็นข้าวนะคะกั้งทอดกระเทียมราดข้าว80บาทค่ะอันนี้ของแม่ไอเดียยกให้หน่อยนะคะ
โอ้สีสวยจัง
ก็คือกุ้งกับหมึกผัดไข่เค็มราดข้าว100บาทเยอะมากเออจานนี้เป็นของตากล้องนะคะปลาเก๋าทอดซอสมะขามข้าว80บาทค่ะ มาใกล้ดอนหอยหลอดไม่กินหอยหลอดไม่ได้นะคะ คืออันนี้หอยลายบวกหอยหลอดผัดใบโหระพาราดข้าว100 บาทค่ะ
โอ้ย
อันนี้น่ากินมากเลยต้องกินเลยนะคะแล้วก็จะเป็นเมนูที่เป็นกับนะคะ กุ้งคั่วพริกเกลือ เมนู signature หรือขายดีที่สุดของร้าน จานนี้เป็นกับข้าว180 บาทค่ะ จานนี้ตากล้องอยากกินตากล้องสั่งเองคือปลากระบอกทอดกระเทียม150 บาทเป็นกับ
โอ้ยจานนี้หนักอ่ะ
จานนี้นะตอนแรกตั้งใจว่าจะเอากลับบ้านนะคะ แต่ว่าขอกินก่อนสักนิดนึงแล้วกันเนาะถ้าเหลือเราค่อยเอากลับปูใบผัดผงกะหรี่250 บาท
อ๋อ
แล้วก็จานสุดท้ายค่ะ จะเป็นหมึกไข่ทอดกระเทียม250 บาทนะคะ 4ตัวแต่ใหญ่จุกๆเลยนะ
เรามานับดู ไม่นี่จานนี้ยังไม่สุดท้ายนี่จานนี้จานสุดท้าย
อ้าว ลืมไปแบบ เมนูต้นกำเนิดของเขาเลยนะคะกระเพาะปลาค่ะ50 บาทโอ้แล้วก็นี่เลยค่ะดูสิน้ำจิ้มซีฟู้ดจุกๆเลยค่ะให้มาเยอะมากเลยคือทุกจานเหมือนจะใส่มาให้เลยนะคะ สีเหลืองๆนะน่าจะทำจากพริกเหลืองด้วยน่าจะหอมเลยแหละจานแรกเราต้องกินต้นกำเนิดของเขานะคะกระเพาะปลาค่ะน้ำข้นด้วยมาชิมกันไอเดียโอ้โหน่ากินนะคะดูหยดเห็นไหมเห็นความหนืดของเขาไหม
หืมโอ้ย
อร่อย
ถึงว่าทำไมคนสั่งเยอะ
เขาบอกว่าอะไรป่ะ
ว่า
เขามีสโลแกนนะร้านเขาอะเขาบอกว่าอยากกินกระเพาะปลาไม่ต้องเสด็จไปถึงเยาวราช
โอ้โห
ให้เสด็จมาที่นี่เลย
แต่ตะกี้เห็นมีคนนึงสั่งเอากระเพาะปลาไม่ใส่กระเพาะปลา
<laughs> ได้ด้วยเหรอได้ป่ะเขาทำให้ไหม
เขาก็ทำให้แล้ว
เหรอจริงเหรอเอาแต่หน่อไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเลือด
อืม
พี่ก้อยจะกินจานหลักของพี่ก้อยนะคะก็คือกุ้งหมึกผัดซอสไข่เค็มของไอเดียกั้งทอดกระเทียม
กั้งทอดกระเทียม
ดูกุ้งเขาพี่ก้อยให้ดูไซส์ไหนขอดูกั้งค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้หนูหั่นใช่ไหมคะจริงๆเขาใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่หั่นแบ่งครึ่ง ใช่ โอ้ยแต่เดี๋ยวอยากกินอันนี้
กินเลยเอาไหมไม่ให้
หืม หืมแปลว่าอะไร หืมอย่างนี้เลยเหรอ
มันคือผัดไข่เค็มที่ถูกต้องตามแบบกระบวนการเป๊ะเลยทั้งรสชาติทั้งความน่ากินทั้งความฉ่ำของน้ำนะบอกได้เลยว่าอร่อยมากอร่อยมากจริงๆแล้วของไอเดียเป็นยังไงบ้าง
ของไอเดียเหรอคะกั้งเขามาแบบว่าก็จะมีติดแบบก้างมันมาแต่ว่าไอเดียว่าฟันดีๆหน่อยเคี้ยวได้ทั้งตัวเลย
แสดงว่าไซส์มันน่ะเหมาะกับการที่จะมาทำราดข้าว
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะขนาดมันนะเนาะให้ดูปลาหมึกค่ะดูชิ้นเขาอะไม่ได้มาแบบว่ามินิมินิมินิอะไรอย่างนั้นนะคะเป็นหมึกไซส์ที่แบบโอ้โหเต็มปากเต็มคำอะดูดิ
ขอชิมได้ไหมคะ อื้อหือ
ใช่ไหม
มันติดกลิ่นพริกหยวกนิดๆแล้วมันอร่อยเนาะ
เดี๋ยวจานต่อมาแม่จะกินนี่เลยรวมหอยผัดโหระพาหนูกินอะไรคะ
กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
เมนูขายดีใช่ไหมคะดูให้ดูนะคะหอยหลอดเนาะหอยหลอดนี่ อื้อฮือ
อืม ของไอเดียกุ้งคั่วพริกเกลือนี่เข้มข้นมาก
สดไหมเนื้อแน่นเนาะ
เนื้อแน่นค่ะ
เนื้อแน่นมากกระเทียมกรอบไหม
กรอบค่ะ
กรอบเลยใช่ไหมส่วนของแม่เนี่ยหอยหลอดเนี่ยคือแบบมันโอเคมากเลยนะคะคือมันจะมีความเหนียวหนึบแล้วมันก็ไม่ได้มีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์หรืออะไรเลยนะคะจริงๆพี่ก้อยขอเขาไปแค่หอยลายกับหอยหลอดแต่เขามีหอยแมงภู่ด้วยเขาก็เลยใส่มาให้พี่ก้อยด้วยนะคะ
อืม
นี่ดู อันนี้หอยลาย
แสดงว่านี่เขาล้างมาดีอะดิ
ใช่เหมือนจะมีคุณแม่คอยดูแลเรื่องอาหารสดอยู่อะนั่งอยู่ข้างๆอะ
อุ้ยกลัวคุณแม่หน้ามืดมากเลยแบบว่านั่งก้มแบบว่าแกะเปลือกกุ้งให้อ่ะ
เออ นั่นน่ะสิเออ สวยงามน่ากิน คือใครสายหอยอะไม่ผิดหวังเลยบอกได้เลยอร่อยมากเดี๋ยวพี่ก้อยขอกินในนี้บ้างกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะตะกี้ตอนน้องไอเดียกินน่ะเขาจะหั่นกุ้งมาแล้วนะคะพี่ก้อยให้ดูไซส์เต็มๆนี่เลย เขาเหมือนเอาไปชุบแป้งบางๆก่อนทอดนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กรอบทั้งตัวไหมคะ
กรอบทั้งตัวค่ะลองกินดู
อื้อฮือรสชาติดีด้วยอะเรื่องของเรื่อง
ใช่ไหม
เค็มๆหวานๆเผ็ดๆอะอร่อยมากเดี๋ยวมาลองปลากระบอกทอดกระเทียมกันนะคะ
อืมปลากระบอก
ของไอเดียกับของพี่ก้อยไซส์ใกล้เคียงกันเลยนะคะแล้วเท่าที่มองด้วยสายตาคือไซส์ใกล้เคียงกันหมดเลยค่ะกินเลย
อ่ะ อืม
โอ้โฮอร่อยจัง
ได้ยินเสียงไหมอืมกรอบเนาะ
ดีมากเลยอะอันเนี้ยเห็นเขาบอกว่ามันเป็นปลากระบอกน้ำตื้นตัวมันจะเล็กเวลาทอดแล้วมันกรอบแล้วอะมันจะกินได้ทั้งตัวเลย
อ๋อถึงว่าทำไมให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมานี่ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ดูดิ
จิ้มเยอะมาก
น้ำจิ้มเยอะมากให้แบบไม่หวงเลยอะเออ อยากเอาราดข้าวเลยอะเดี๋ยวมาลองจานปูใบ้ผัดผงกะหรี่นี่เลย กล้ามเล็กๆนะคะ สีดำๆด้วยนะจัดไปน้อง
อืม
เนื้อหวานอยู่เนาะ
อืมเนื้อมันหวาน
อร่อย
เขาบอกว่าปูใบ้นี่จะเป็นปูที่แบบมีเนื้อแค่ตรงกล้ามใช่ไหมส่วนตรงอื่นเนื้อจะน้อย
ใช่
แต่เนื้อกล้ามเนี่ยเยอะ
คือได้ยินชื่อปูใบ้มานานน่ะแต่ไม่เคยเห็นตัวเต็มๆมัน <chuckles> ก็จะมาเจออย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยอะค่ะมันก็จะมาอยู่ในจานอย่างเงี้ย คือ
นี่เหมือนมันมีไข่เลยนะไข่ปูอ่ะไข่ปูอ่ะ
อ๋อ เออให้เยอะมากอะดูดิ แล้วก็มีหลายก้ามมากเลยนะคะเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยคือ
อืม
กินได้แบบไม่ต้องกลัวหมดเลยนะคะถ้ามากับหลายคน
ส่วนตัว ไอเดียว่าให้เป็นกล้ามๆเนี้ยกินง่ายดีนะ
ใช่ตอนแรกกะว่าจะไม่สั่งเพราะกลัวว่ามันจะกินยากเพราะว่าเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งไม่ใช่ภัตตาคารเนาะแต่พอเขามาเป็นอย่างเงี้ยตกใจเหมือนกันนะเรารู้สึก
อืม
happy มากเลยอะรู้สึกกินง่ายจริงๆนะ
แบบมันเป็นชิ้นเป็นอันอะ
เออใช่ปูผัดผงกะหรี่เขาอะเขาก็จะใส่หัวหอมพริกหยวกอะไรมาให้นะคะแล้วเขาก็จะมีความเข้มข้นกำลังดีเนาะแล้วเท่าที่มองเนี่ยคือเห็นไหมคะเขาจะไม่มีน้ำมันเจิ่งๆลอยอยู่เลยอันนี้คือสิ่งที่พี่ก้อยชอบมากเลยนะเพราะเป็นคนไม่ชอบกินอะไรมันๆเลี่ยนๆ <chuckles> ขอชิมอันนี้หน่อยไข่ๆมันเนี่ย น้ำลายหก อืม จานนี้นะคะอยากกินมากๆเหมือนกันหมึกไข่ทอดกระเทียมค่ะน้องไอเดียจิ้มเอานะเดี๋ยวแม่หักให้ดู มันเป็นหมึกไข่ด้วยนะคะนี่เลยดูดิ อื้อฮือ
โอ้ย
<chuckles> ดึงๆ <chuckles> ลองเลยลองเลยลองชิมเลย อืม อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อืมอืมคือรสมันน่ะจะมีความหวานๆเค็มๆมันๆแล้วก็มันมีความกรอบๆหอมๆจากไอ้ตัวกระเทียมที่เขาราดมานะคะอร่อยมากเลยต้องบอกว่าไอ้ตัวไข่มันน่ะก็มันๆอะเนาะแล้วก็ไม่มีความคาวใช่นุ่มเลยเนาะเออเดี๋ยวพี่ก้อยขอลองจิ้มกับซีฟูดเลยนะคะ
นุ่ม
อื้อฮือฉ่ำเวอร์
ส่วนไอเดียนี่เลยกุ้งคั่วพริกเกลือ signature
<chuckles> เป็นไงเหมือนนั่งกินอยู่แบบบนเกาะส่วนตัวไหม
เหมือนเลยค่ะ
ทั้งสดทั้งอร่อย
จะบอกว่าลมพัดเย็นสบายมาก
<chuckles> จัดไป เป็นไงน้องไอเดีย
โอ้โหตอนนี้กินเสร็จแล้วง่วงเลยค่ะ
มื้อนี้ เตรียมนอนเลยใช่ไหมเดี๋ยวพาไปนอนที่ดอนหอยหลอดนะคะ
อ้าว
สำหรับร้านภุมรินทร์กระเพาะปลาปรุงสดเนี่ยนะคะพี่ก้อยต้องขอพูดถึงกระเพาะปลาเขาก่อนเลยค่ะเครื่องของเขาเนี่ยนะคะทำออกมาเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ดีเลยค่ะโดยเฉพาะน้ำซุปเนี่ยปรุงรสออกมาดีมากซดกินเพลินๆอ่ะแป๊บเดียวหมดเลยนะว่าไหมแต่ที่วันนี้ตั้งใจมาเนี่ยนะคะไม่ใช่เพราะว่าจะมากินกระเพาะปลาอย่างเดียวนะคะแต่ที่อยากกินมากๆเลยคือตามสั่งซีฟู้ดราดข้าวอ่ะขอขีดถูกให้เลยว่าตรงปกแน่นอนค่ะปริมาณที่เขาให้มาโปะมาให้เนี่ยถูกใจสายซีฟู้ดแน่นอนขับรถออกจากกรุงเทพมาไม่ถึงชั่วโมงอ่ะมาเพื่อมากินร้านนี้ด้วยทั้งปริมาณแล้วก็ราคาบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆอะค่ะหายากนะคะซีฟู้ดราดข้าวราคาหลักสิบเนี่ยยกตัวอย่างเช่นปลาเก๋าทอดราดซอสมะขามหรือกุ้งคั่วพริกเกลือเริ่มต้นที่ราคา80 บาทเนี่ยมาแต่ละชิ้นน่ะไม่ใช่มาแบบเล็กๆนะคะชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำอ่ะทุกจานอ่ะอร่อยเข้มข้นมากๆยิ่งเหยาะด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดกินเนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยไม่รู้ลืมเลยค่ะ
แต่ใครที่มาเนี่ยต้องบอกว่าต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะเพราะว่าร้านเขามีแม่ครัวอยู่คนเดียวเองนะคะ
ต้องใจเย็นแล้วรอใช่ไหมได้กินของอร่อยแน่นอนใครที่เป็นสายซีฟู้ดราดข้าวโปะข้าวมาตุมๆเต็มๆราคาหลักสิบแบบนี้นะคะมั่นใจได้เลยว่าร้านเนี้ย
ใช่ ใช่
หลังจากนี้ไปอ่ะคนแน่นกว่านี้แน่นอนค่ะ คุ้มจริงๆนะคะที่ขับรถมากินถึงเนี่ยนะคะแต่เดี๋ยวพอกินอิ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่พาน้องไอเดียไปเที่ยวมันจะมีอยู่2ที่คือดอนหอยหลอดกับอัมพวา
อื
ไอเดียอยากไปไหน
ม ไปอัมพวาแล้วกันค่ะ
ไปอัมพวา <chuckles> แล้วรู้ไหมอัมพวาคืออะไรไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เห็นมันดัง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอัมพวากันนะคะใครมีร้านเด็ดร้านอร่อยร้านในดวงใจต้องทำยังไงคะแนะนำเข้ามาเลยนะ
แนะนำเข้ามาเลย
ใครเป็นเจ้าของร้านนะไม่ต้องกังวลเลยนะคะแนะนำตัวเองเข้ามาเลยค่ะบอกเล่าเรื่องราวอาหารของตัวเองแล้วเรื่องราวของตัวเองนะคะถ้าสนุกแล้วเด็ดจริงอ่ะเดี๋ยวพี่ก้อยจะตามไปกินไปรีวิวเลยค่ะไปก่อนนะวันนี้บ๊ายบาย
โอ้โห